พยากรณ์อากาศประจำมื้อวันที่ ยี่สิบหก เดือนสิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ช่วงเช้าครับ แผนที่อากาศเวลาตีหนึ่งมื้อนี้ ร่องมรสุมกำลังแห้งพาดผ่านประเทศเมียนมาและภาคเหนือตอนบน เข้าสู่พายุโซนร้อนหมาอ้อนบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ประกอบกับมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย เฮ็ดให้ภาคอีสานตอนล่าง มีฝนตกหนักถึงหนักหลายบางหม่องเกิดขึ้นได้ครับ ภาพดาวเทียมตรวจเมฆและภาพเรดาร์ตรวจฝนจากเว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยาตอนเช้ามื้อนี้ บนภาคอีสานมีเมฆปกคลุมทุกพื้นที่ และในตอนเช้านี้พบกลุ่มฝนบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีครับ พยากรณ์อากาศตั้งแต่ตอนเช้ามื้อนี้ฮอดตอนเช้ามื้ออื่น บนภาคอีสานตอนล่าง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ แปดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักหลายบางหม่อง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม ฮอด ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบ ฮอด สามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบ ฮอด ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ สามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้จาก Facebook YouTube Twitter สถานีวิทยุกระจายเสียง แอปพลิเคชันและเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยา โดยบนเว็บไซต์จะมีทั้งภาพดาวเทียมตรวจเมฆ ภาพเรดาร์ตรวจฝน และผลการพยากรณ์อากาศโดยคอมพิวเตอร์สมรรถนะสูงครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน